สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จ <coughs> โอ้ยเปิดรายการมาก็ไอเลย จิบน้ำหนึ่งต่อย <coughs> ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะกับแอมกับไอก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะขัดจังหวะเนาะ ขออนุญาตค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ ช่องทางเดิมเลยค่ะ เป็น ID Line นะคะข้าวโพด1993 ค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็ 0952832148 ค่ะ เบอร์เดิมเช่นกันเนาะใครไม่มี Line ก็โทรเบอร์ได้เลยเช่นกันค่ะ โทรมาแล้วรบกวนแจ้ง EP กับรายการที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะ ท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ให้หนูนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันได้ดูได้ชมไม่ปิดก็ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้มาในกัน มากันในเนาะมากันใน EP 14จ้ะ เป็นส่วนมากจะเป็น พระบูชาและก็เป็นหีบสมบัติค่ะเนาะ รายการแรกวันนี้ขอเปิดเป็นรายการใหญ่ก่อนเลยนะคะเนาะจะเป็นกรอบรูปค่ะ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ หน้าตัก7 นิ้วค่ะ เป็น เขาเรียกอะไรอะพันนูนเนาะเป็นนูนนะคะเขาเรียก3 มิติไหมกรอบรูปใหญ่ๆค่ะ สูงประมาณ45 เซนโดยประมาณนะคะ แต่ดูจากสายตานะ แต่ลักษณะ ดูแล้วสูงกว่า45 เซนอยู่นะคะเนาะความกว้างค่ะ กว้างประมาณ1ไม้บรรทัดเลยเนาะนี่อ่ะ แล้วก็เป็นประดับหินสีประดับอัญมณีและด้านในมีองค์พระสมเด็จแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขอบข้างก็จะประดับหินสีแล้วก็มีองค์พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะเนาะสวยๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่1 EP 14นะคะ รายการที่1 EP 14 วันนี้เป็นกรอบรูปองค์สมเด็จพุทธจารย์โตหน้าตัก7 นิ้วค่ะนะปิดไปเลยค่ะเนาะรายการนี้ที่ 2,500 หนูจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ มีบริการเก็บปลายทางให้เนาะจะเก็บปลายทาง หรือจะโอนก็ราคาเดียวราคาเดิมนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆเนาะ 2,500 ส่งฟรีนะคะเนาะรายการแรกของวันนี้นะคะ เป็นกรอบรูปขนาดใหญ่เลยนะ สูงประมาณ 45-50 เซนนะคะเนาะอ่ะถัดมาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องเนาะวางกล้องค่ะอ่ะอาจจะมีสั่นมีคอนบ้างเล็กน้อย มาที่กรอบรูปองค์พญาครุฑจ้ะ มั่งมีสีสุขเนาะร่ำรวยเงินทองแบบนี้ค่ะ มงคลมหาเศรษฐีนะคะเนาะรายการนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำยังไงให้มันเห็นทั้งหมด นี่ค่ะ รายการนี้เป็นกรอบรูปองค์พญาครุฑมงคลเศรษฐีเนาะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่2 EP 14 ค่ะ ไปราคาเดิมเนาะไปราคาเดิมเนาะเป็นกรอบรูปแบบนี้นะคะเนาะ1,500 หนูจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใด ๆนะคะเนาะรายการนี้เป็นเบอร์ 2 ค่ะ EP 14 นะ เบอร์ที่ 2 EP 14 ค่ะ ถัดมาค่ะ รายการนี้จ้ะเป็นหลวงปู่ทวดหน้าตัก5นิ้วค่ะ เป็นเนื้อเงินยวงนะ เป็นเนื้อเงินยวงนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าตัก5นิ้วเนื้อเงินยวงค่ะ ใต้ฐานมีองค์พระสมเด็จและเม็ดพระธาตุค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ นี่สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นหน้าตัก5นิ้วนะคะ เป็นฐานมังกรคู่ค่ะ เป็นฐานมังกรคู่เนาะ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งดอกบัวฐานมังกรคู่คาบแก้วแบบนี้จ้ะ หน้าตัก5นิ้ว ราคานี้ไปราคาเดิมเนาะ ไปราคาเดิมนะคะเนาะ อ่ะ ใครที่มองหาหรือรออยู่เนาะจับจองได้ค่ะ 2,500 หนูจะส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางต่อรองราคาหลังไมค์ได้เลยนะคะเนาะ อ่ะหน้าตัก5นิ้วเป็นเนื้อเงินยวงอีกต่างหาก มีบริการเก็บปลายทางเนาะ ส่งฟรีค่ะ 2,500 รายการนี้เป็นรายการที่ 3 EP ที่ 4 ค่ะ ถัดมารายการนี้ค่ะก็อาจจะแบบวันๆสั่นๆนิดนึงนะคะเนาะ รายการนี้เป็นหีบสมบัติจ้ะ อุ้ยรายการนี้เป็นหีบสมบัติจ้ะแต่รายการนี้จะไม่มีเส้นเนาะ รายการนี้จะไม่มีเส้นเดี๋ยว หาไม้บรรทัดวัดความสูงก่อน โดยประมาณก็12ค่ะ สูง12เนาะ12เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่20แล้วก็ความกว้างอยู่ที่15ค่ะ รายการนี้เนาะเป็น EP ที่14เป็นรายการที่4เป็นหีบสมบัติมีของกุญแจล็อกได้นะคะเนาะรายการนี้ประดับหินสีและเม็ดพระธาตุสวยงามแบบนี้เป็นเบอร์4ค่ะ เบอร์ที่4นะ EP 14ค่ะ รายการนี้ไปที่ 2,000 ถ้วนค่ะหนูจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ รายการนี้เป็นเบอร์4 EP 14 2,000 ถ้วนหีบสมบัติใหญ่นะ 2,000 ถ้วนนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะอ่ะถัดมารายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่5รายการนี้เป็นเบอร์5ค่ะ เป็นหีบสมบัติขนาดเล็กนะจะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะนี่ค่ะเนาะเป็นหีบสมบัติขนาดเล็กค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์5แล้วกันนะเป็นเบอร์5นะคะเนาะเป็นหีบสมบัติขนาดเล็กค่ะเบอร์5 EP 14ค่ะ600ค่ะ ราคาเดิมเนาะ600ค่ะจะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะ เบอร์5นะคะเพชรตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะเบอร์5นะ EP 14ค่ะ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะมีมา2ชิ้นนะคะขนาดเล็กใครปิดคู่ก็ต่อรองราคาหลังไมค์ได้เลยนะนี่จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่6ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์6นะ เบอร์ที่6นะคะนี่จ้ะ นี่แบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์6ค่ะ เป็นหีบสมบัติเล็กนะ นี่ นะคะแบบนี้600ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางรายการนี้เป็นเบอร์6 EP 14ค่ะ เบอร์6 EP 14นะ สวยๆแบบนี้ค่ะเป็นหีบสมบัติเล็กเนาะ ใครจะปิดก็ว่ามาเนาะใครจะปิดก็ว่ามาเดี๋ยวเปิดรายการพิเศษค่ะอันนี้หนู สวยมาก เป็นคทาแก้วนะคะกิ่งดังนะด้านบนมีองค์พระกิ่งแบบนี้จ้ะเป็นคทาแก้วนะช้างสามเสียนแบบนี้ค่ะประดับเนาะสวยงามค่ะเป็นชุดเบญจนะคะนี่องค์พระสมเด็จพระซุ้มกอค่ะ พระผงสุพรรณเนาะพระนางพญาค่ะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ด้านล่างนี่จะเป็นองค์พระรอดนะนี่ค่ะมีองค์พระสมเด็จโตค่ะเป็นคทาแก้วเลยนะสวยๆค่ะ ประดับอัญมณีประดับหิน4เม็ดพระธาตุมีชุดเบญจนะเนื้อทองเหลืองแบบนี้รายการนี้เนาะเป็นเบอร์ที่7ค่ะเป็นคทาแก้วสามเสียนเนาะ เป็นคทาแก้วช้างสามเสียนค่ะด้านบนเป็นองค์พระกิ่งนะ รายการนี้นะคะ ขอคนรับได้เนาะขอคนรับได้นะคะ 2,900 ค่ะ 2,900 หนูจัดส่งให้ฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางนะรายการนี้เป็นเบอร์7ค่ะ เป็นคทาแก้วช้างสามเสียนด้านบนเป็นองค์พระกิ่งนะที่ด้ามมี ชุดเบญจเนาะแล้วก็มีองค์พระ เขาเรียกอะไรสมเด็จ มีองค์อะไรนะเขาเรียกนะสมเด็จโต ด้านล่างค่ะเห็นไหมจะเป็นลูกแก้วแบบนี้เห็นไหมใสๆสวยๆแบบนี้เลยเป็นคทาแก้วค่ะกิ่งดังสวยๆแบบนี้รายการที่7 EP 14นะ คทาแก้วช้างสามเสียนเนาะสวยๆ 2,900 หนูจัดส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางขอคนรับราคาได้ค่ะไม่ ใครที่ถูกใจแต่รับราคาไม่ได้ก็ต้องขอประทานอภัยนะคะเนาะ <laughs> วันนี้จบรายการสุดท้ายค่ะมีแค่7รายการเนาะรายการนี้ส่วนมากจะเป็นพระบูชาของบูชาเนาะสวยๆงามๆหีบสมบัติอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ได้ดูได้ชมค่ะไม่ปิดไม่ว่ากันวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ